ออโต้ไมล์น้อย 18,500 กิโลเมตร สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับวันนี้นัทจะพาชมนะครับรถกระบะ4ประตูนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เลยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ Ford Ranger นะครับรุ่น4ประตู 2.2 XLT นะครับเป็นรุ่น Hi-Rider นะครับยกสูงจากโรงงานเกียร์ออโต้ปี 2019 นะครับคันนี้จุดเด่นนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 18,500 กิโลเมตรนะครับโคตรคุ้มนะครับจากรถใหม่ป้ายแดง 860,000 บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะครับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับสามารถเลือกผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 เดือนจัดไฟแนนซ์ในทั่วประเทศไทยไม่ต้องมีคนค้ำออกง่ายได้ทุกอาชีพนะครับซื้อรถที่นี่นะครับเรามีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับ Inspection จากบริษัท One2Car เลยนะครับการันตีรถยนต์ของเรานะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับภายนอกและภายในนะครับว่าของเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับ 2.2 XLT Gear Auto นะครับมีออปชันอะไรมาบ้างนะครับและแล้วสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนัทไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมออปชันกันเลยนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับคันนี้เป็นรถสีดำนะครับตัวยกสูงจากโรงงานนะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับด้านกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมโลโก้นะครับฟอร์ดแบบโครเมียมนะครับด้านล่างนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับซ้ายขวานะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะครับระบบไฟหน้านะครับคันนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบ bi-projector นะครับ ระบบไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ถัดมานะครับคันนี้นะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับสีเงินนะครับขนาดแม็ก 17 นิ้วนะครับมาพร้อมยางนะครับสเปคยาง 265 65 R17 นะครับระบบเบรก ABS มีนะครับดิสเบรกคู่หน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะครับประตูหน้านะครับมีโลโก้นะครับ 2.2 ออโต้ 6 สปีดนะครับเป็นรถเกียร์ออโต้นะครับถัดมานะครับด้านกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับตัวครอบกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวเลยนะครับ ถัดมานะครับมือเปิดนะครับทั้ง4ด้านนะครับด้านนอกเป็นแบบโครเมียมนะครับด้านล่างตกแต่งด้วยบันไดนะครับซ้ายขวาเลยนะครับด้านบนนะครับคันนี้มาพร้อมคิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้วนะครับเดิมๆนะครับไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับระบบเบรกนะครับคันนี้เป็นเบรกบัมนะครับ แม็กไลเนอร์มีมาพร้อมนะครับคันนี้ แม็กไลเนอร์นะครับมาพร้อมเลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ เก๋งนะครับด้านเก๋งด้านหลังนะครับไฟเบรกนะครับเป็นไฟเบรกดวงที่3แบบ LED เลยนะครับมาพร้อมเสาอากาศนะครับด้านบนนะครับ ด้านท้ายนะครับมือเปิดนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีรุ่นย่อยนะครับของเขา XLT นะครับ มาพร้อมโลโก้นะครับตรงกลางนะครับฝาท้ายนะครับแบบโครเมียมเลยนะครับด้านล่างก็จะมีสติกเกอร์นะครับ Ranger นะครับ ด้านหลังมาพร้อมกันชนหลังนะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับเซ็นเซอร์หลัง4ตำแหน่งนะครับ รุ่น 2.2 XLT นะครับกล้องหลังยังไม่มีนะครับมีเฉพาะเซ็นเซอร์นะครับด้านกันชนหลัง4ตำแหน่งเลยนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันต่อนะครับ สำหรับภายในนะครับเป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะครับดูแลง่ายนะครับคันนี้นะครับภายในใหม่มากนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถกระบะ Ford Ranger คันนี้นะครับรีบเลยนะครับเลขไมล์เพียง 18,500 กิโลเมตรนะครับราคาไม่แพงขายเพียง 619,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อเลยนะครับ ถัดมานะครับด้านเบาะนะครับคนขับนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับด้วยการโยกนะครับ ประมาณนี้นะครับถัดมานะครับคันนี้กุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับ2ชุดเลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับมาพร้อมระบบ เซ็นทรัลล็อกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับ คันนี้นะครับวิ่งมา 18,580 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ ถัดมานะครับด้านพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะครับ มาพร้อม multifunction นะครับ cruise control มีนะครับ ออปชั่นมาครบนะครับ ระบบถุงลมนะครับ คู่หน้านะครับแอร์แบ็ก2ใบนะครับ ถัดมานะครับด้านเครื่องเล่นนะครับ มาพร้อมนะครับ เครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 AUX นะครับ USB ระบบเชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายนะครับ ถัดมานะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์ปรับแบบออโต้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ระบบเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ PVC นะครับ และโครเมียมนะครับ ตรงนี้นะครับ ภายในใหม่มากนะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยนะครับ รถปีใหม่ไมล์น้อย รถสวยนะครับ รีบเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ จับต้องได้นะครับ ที่นี่เราคัดรถสวยนะครับ เพื่อคุณลูกค้าโดยเฉพาะนะครับ รับประกันมีใบเซอร์ทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอน เรื่องรถเราจริงจัง เรื่องบริการเราจริงใจนะครับ อยากได้รถมือสองนึกถึงนะครับ ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับ ตลาดรถกลางคืนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถ Ford Ranger คันนี้นะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ หรือมาทดลองขับกับผมได้เลยนะครับ ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ตลาดรถกลางคืน ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับ ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ นัดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน EP หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นัดขอลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ